กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Most News ค่ะ ช่วงนี้กับ Most World เรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่น่าสนใจนะคะ เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันในช่วงนี้ค่ะ สองเรื่องราววันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ นาซา เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆนะคะ เรื่องแรกค่ะ ยานของ นาซา ที่มีชื่อว่า มาเวน ค่ะก็ได้ไปค้นพบนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้ดาวอังคารนั้นมีลักษณะของความแห้งแล้งเกิดขึ้น นั่นก็เป็นเพราะว่าเรื่องของลมสุริยะนั่นเองค่ะ แต่ที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะคะ รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องราวก็เป็นข้อมูลที่ถูกเปิดเผยขึ้นจากองค์การนาซานั่นเองค่ะ ตอนนี้มีการระบุนะคะว่าน้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้นั้นมีการเพิ่มตัวมากยิ่งขึ้น การเกิดขึ้นแบบนี้ส่งผลกระทบอะไรกับโลกใบนี้หรือไม่ติดตามได้ในช่วงนี้กับ Most World ค่ะ เริ่มต้นด้วยการไปสำรวจที่ดาวอังคาร แต่ว่าไม่ได้ไปด้วยเราสองคนนะคะ แต่ไปด้วยยานอวกาศขององค์การนาซาที่มีชื่อว่ามาเวนนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะทางนาซานั้นมีการเผยข้อมูลเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจค่ะ นั่นก็คือยานมาเวนขององค์การนาซากับโครงการสำรวจบรรยากาศและการระเหยบนดาวอังคาร มีการพบถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือเรื่องของกระบวนการที่จะมาเป็นปัจจัยสำคัญในการเปลี่ยนภูมิอากาศของดาวอังคารที่เกิดขึ้นในยุคแรกๆ ที่เคยอบอุ่น แล้วก็ชุ่มชื้น จนอาจจะเป็นแหล่งอาศัยของสิ่งมีชีวิตได้ที่พูดมาทั้งหมดนี้ นั่นคือเคยเกิดขึ้นเมื่อนานมานี้แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าในปัจจุบันจนทำให้นักวิทยาศาสตร์นั้น นักอวกาศนั้นสงสัยจนต้องเดินทางไปเพื่อไปหาคำตอบนั่นเองค่ะ แต่ณวันนี้กลับกลายเป็นดาวเคราะห์ที่แห้งแล้ง แล้วก็มีความหนาวเย็น นั่นเป็นสาเหตุเกิดขึ้นจากอะไรเราคงจะต้องติดตามกันนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือข้อมูลจากยานมาเวนค่ะ ได้ช่วยไขข้อข้องใจนะคะ
ค่ะ
ว่านักวิจัยได้มีการคำนวณถึงอัตราการสูญเสียของก๊าซที่กำลังจะเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศดาวอังคารสู่อวกาศด้านนอก เนื่องจากว่ามีลมสุริยะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนเจ้าลมสุริยะเนี่ยคืออะไรยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ แต่ว่าในส่วนของการค้นพบดังกล่าวนะคะทำให้เห็นถึงการพัดพาของชั้นบรรยากาศของดาวอังคารออกไป ซึ่งเขาบอกว่าการพัดเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญระหว่างการเกิดพายุสุริยะค่ะ ซึ่งจดหมายข่าวของนาซาเนี่ยระบุว่ารายงานผลจากการปฏิบัติการของยานมาเวนในครั้งนี้เนี่ยมีการเผยแพร่ลงในวารสารวิทยาศาสตร์แล้วเมื่อตอนต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นี่เองค่ะ ซึ่งคุณจอห์นกรันฟิลด์ท่านเป็นมนุษย์อวกาศด้วย แล้วก็เป็นรองผู้อำนวยการของสำนักงานอำนวยการปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ของนาซาอยู่ที่วอชิงตันนะคะ ได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าดาวอังคารเนี่ยจะเคยมีชั้นบรรยากาศที่อบอุ่น เพื่อช่วยให้น้ำเนี่ยอยู่ในรูปของของเหลวก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่อุ่นน้ำก็จะกลายเป็นของแข็งหรือว่าน้ำแข็งนั่นเองค่ะซึ่งแน่นอนน้ำทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญของการใช้ชีวิต เป็นสื่อกลางของชีวิตอย่างที่เราทราบกันดีค่ะ แล้วก็การที่เราเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างบนดาวอังคารตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้ทางด้านของพลศาสตร์ค่ะ แล้วก็วิวัฒนาการของดาวเคราะห์ดวงอื่น ๆ อีกด้วยค่ะ ซึ่งการเรียนรู้ว่าอะไรเป็นยังไงสิ่งแวดล้อมของดาวต่างๆ เป็นยังไงรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่เราจะวางแผนในการที่จะเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงต่างๆ เพราะฉะนั้นแผนที่เราจะเดินทางไปดาวอังคารเราก็ต้องรู้ด้วยว่า
อืม
ดาวอังคารเนี่ยมีภูมิอากาศเป็นยังไง แล้วก็อดีตเคยเป็นยังไง ปัจจุบันเป็นยังไง เพื่อที่จะได้ทราบว่าอนาคตอาจจะเป็นยังไงนั่นเองค่ะ
เรื่องเล่าที่เราเคยพูดต่อกันมาว่าในปัจจุบันนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าพลเมืองหรือว่าประชากรของมนุษย์โลกณวันนี้นะคะเริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโลกใบนี้อาจจะกำลังเล็กลงแล้วก็ประชากรนั้นอาจจะไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ด้วยกันได้แบบมีความสุขเนื่องจากว่าในอนาคตข้างหน้าเรื่องของอาหารเรื่องของที่อยู่อาศัยซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสี่ที่สำคัญอย่างยิ่งถ้าหากว่าประชากรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่สถานที่การอยู่อาศัยรวมถึงอาหารถ้าหากว่าไม่เพียงพอ
ค่ะ
ก็กลายเป็นขาดแคลนแล้วก็อาจจะกลายเป็นปัญหาระดับโลกเพราะฉะนั้นค่ะก็เลยมีการศึกษาถึงโครงการต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายอย่างที่เราเคยได้ยินเคยไปสร้างเมืองจำลองอยู่ใต้ทะเลเพื่อที่จะขยายอาณาเขตให้มนุษย์นั้นได้มีที่อยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้นหรือแม้กระทั่งไปดาวเคราะห์ดวงอื่นๆอย่างเช่นดาวอังคารอันนี้เป็นต้นเคยเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมานะคะเพราะว่าจากการสำรวจหรือว่าการสังเกตการจากข้อมูลที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นก็มีความเชื่อว่าดาวอังคารนั้นก็น่าจะเป็นหนึ่งในดาวที่เคยน่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่แต่เหตุใดเล่าทำไมณวันนี้ดาวอังคารถึงเป็นเพียงแค่ดาวอังคารดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลแล้วก็มีสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสมถ้าหากว่าสิ่งมีชีวิตจะไปอาศัยอยู่ซึ่งเรากำลังพูดถึงเรื่องของลมสุริยะเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วอะไรเป็นสาเหตุทำให้ดาวอังคารณเวลานี้ถึงมีสภาพภูมิอากาศที่แห้งแล้งและหนาวเย็นมากๆจากข้อมูลการวัดของมาเวนนะคะก็บ่งบอกค่ะว่าลมสุริยะนั้นมีการเซาะก๊าซในบรรยากาศดาวอังคารออกไปด้วยอัตราวินาทีละหนึ่งร้อยกรัม
ค่ะ
ซึ่งคุณบรูซ จากโกสกี้ค่ะ ท่านเป็นหัวหน้าทีมศึกษาในโครงการมาเวนจากมหาวิทยาลัยโคโลราโดในโบลเดอร์ มีการเปรียบเทียบให้เห็นนะคะว่าก็คล้ายๆกับการขโมยเหรียญออกจากกระปุกทีละเล็กทีละน้อย จนกลายเป็นจำนวนมหาศาลเมื่อเวลาผ่านไป หลังจากนั้นทีมนักวิทยาศาสตร์ก็จะได้เห็นการเซาะของบรรยากาศเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่การเกิดพายุสุริยะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ จึงทำให้ผลจากการคำนวณข้อมูลที่ได้ในครั้งนี้ เลยเชื่อกันว่าเมื่อหลายพันล้านปีก่อนนั้นที่ดวงอาทิตย์อายุยังน้อยกว่านี้ แล้วก็มีพลังมากกว่านี้ จะมีอัตราการสูญเสียและสูงกว่าที่เห็นในปัจจุบันค่อนข้างมาก และมากไปกว่านั้นนะคะ ในช่วงของพายุสุริยะถล่มชั้นบรรยากาศดาวอังคารติดติดกันอย่างหนัก เมื่อช่วงเดือนมีนาคมต้นปีที่ผ่านมาก็คือปีสองพันสิบห้า
ค่ะ
นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่อาจจะส่งผลให้เห็นได้อย่างชัดเจนถึงที่มาที่ไปว่าสาเหตุทำไมนักวิชาการ
อื ม
นักวิทยาศาสตร์ นักมนุษย์อวกาศถึงกำลังบอกว่าลมสุริยะนั้นเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะทำให้ดาวอังคารมีสภาพภูมิอากาศที่ไม่น่าจะมีสิ่งชีวิตสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ซึ่งจากการที่เราค้นพบเหล่านี้นะคะ เป็นรายงานจากยานมาเวนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
งั้นเรามาดูกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเจ้ายานมาเวนเนี่ยภารกิจของยานลำนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ ซึ่งคำอธิบายของคุณโจเกรโบสกี้ค่ะ ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์โครงการมาเวนจากศูนย์การบินอวกาศก็อดดาร์ดของนาซาค่ะ บอกว่ายานมาเวนลำนี้เนี่ยถูกส่งขึ้นไปที่ดาวอังคาร ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของปี สองพันสิบสาม แล้ว ผ่านมาประมาณ สอง ปีค่ะ โดยที่เป้าหมายของเจ้ายานลำนี้ค่ะ ก็เพื่อที่จะไปสำรวจพิสูจน์ว่ามีบรรยากาศแล้วก็น้ำบนดาวอังคารมากเท่าไหร่แบบไหน แล้วก็สูญเสียไปได้แบบใดอย่างที่ไปค้นพบในเรื่องของลมสุริยะนั่นเองค่ะในอวกาศ แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ปฏิบัติการเหล่านี้เนี่ยพุ่งความสนใจไปที่ดวงอาทิตย์ว่าจะมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงแบบไหนของดาวอังคารได้อย่างไรบ้างที่มีผลมาจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ แล้วก็รวมไปถึงยานปฏิบัติการลำนี้เนี่ยปฏิบัติการมาได้ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ แล้วก็จะปฏิบัติการไปอย่างนี้เรื่อยๆ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ เรื่องของการเก็บข้อมูลชั้นบรรยากาศต่างๆของดาวอังคาร ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนในปีหน้าค่ะ เหลือภารกิจของมาเวนอีกหนึ่งปีค่ะ
อืม ก็เป็นกำลังใจให้กับมาเวนนะคะ สามารถที่จะปฏิบัติภารกิจของโครงการนี้ให้ได้สำเร็จลุล่วง แล้วก็ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมาศึกษาในกระบวนการหรือว่าขั้นตอนในตอนต่อไป เพื่อที่จะทำให้มนุษย์นั้นสามารถที่จะนำข้อมูลตรงนี้มาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะ
นี่ก็คือหนึ่งเรื่องราวที่เรานำมาฝากค่ะ แต่อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจที่ถูกเปิดเผยโดยองค์การนาซานะคะ ก็คือเรื่องของน้ำแข็งขั้วโลกใต้ณเวลานี้มีการก่อตัวเพิ่มมากขึ้นนั้นเกิดขึ้นจากอะไรทางองค์การนาซามีการเขียนรายงานเอาไว้ในวารสารฉบับหนึ่งนะคะว่าข้อมูลที่ได้จากดาวเทียมณเวลานี้ค่ะกำลังแสดงให้เห็นว่าน้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้มีการเพิ่มปริมาณขึ้นปีละหนึ่งร้อยสิบสองพันล้านตันนะคะ
โอ
ในช่วงระหว่างปีคริสตศักราช
้
หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่ผ่านมาจนถึงปี สองพันหนึ่ง ค่ะ แต่ลดลงมาอยู่ที่ปีละ แปดสิบสอง พันล้านตันในช่วงระยะระยะเวลาระหว่างปีคริสตศักราช สองพันสาม ถึง สองพันแปด นั่นหมายความว่าปริมาณของน้ำแข็งขั้วโลกใต้นั้นมีการละลาย
ค่ะ อ
ลดน้อยลงแต่กำลังจะเป็นสัญญาณหรือว่าเป็นสาเหตุในการบอกอะไรหรือไม่นะคะ
ื ม
อย่างไรก็ตามค่ะ ปริมาณที่เพิ่มนี้ไม่ได้กระจายไปทั่วบริเวณอย่างเท่าเทียมกันนะคะ โดยนักธรณีวิทยาค่ะ คุณเจสวอลลี่นะคะ เป็นนักธรณีวิทยาน้ำแข็งที่ศูนย์การบินอวกาศก็อดดาร์ดของนาซาในเมืองกรีนเบลต์รัฐแมริแลนด์ค่ะ รวมถึงหัวหน้าคณะ ผู้ที่เขียนรายงานฉบับนี้ก็บอกเอาไว้นะคะว่าจากผลการศึกษาของนาซาเองค่ะ ก็มีความสอดคล้องกับรายงานการศึกษาอื่นๆที่มีการระบุเอาไว้นะคะว่ามีน้ำแข็งละลายมากขึ้นในบริเวณคาบสมุทรเมื่อสักครู่นี้พูดขัดแย้งกันนิดนึง
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้านับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง
อืม
ปริมาณของน้ำแข็งขั้วโลกที่ละลายนั้นอยู่ในระดับสมมติว่าจาก หนึ่งร้อย เต็ม หนึ่งร้อย นะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ณ เวลานี้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นก็คือแสดงว่าน้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้มีการ
อืม
ละลายเพิ่มมากขึ้นกำลังจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงเรื่องอะไรหรือไม่ทางธรรมชาติบนโลกใบนี้
ค่ะ
ผลการศึกษาหรือว่ารายงานการศึกษาต่างๆที่นักวิทยาศาสตร์นักวิชาการกลุ่มนี้วิเคราะห์ก็ไปคล้องจองสอดคล้องกับรายงานอื่นๆเช่นเดียวกันว่าน้ำแข็งละลายมากขึ้นในบริเวณคาบสมุทรโดยเฉพาะแอนตาร์กติกค่ะทางด้านของตะวันออกแล้วก็ในส่วนในของด้านตะวันตกของ
ค่ะ
ทวีปแอนตาร์กติกาด้วยนะคะที่มีปริมาณน้ำแข็งนั้นเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ละลายลงไปในบริเวณอื่นๆแสดงว่าสองข้างนั้นอาจจะมีปริมาณที่ไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมีคำเตือนออกมาด้วยค่ะว่าถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบนี้อยู่นะคะในอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้ามีผลอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ของนาซานะคะก็ได้ออกมาเตือนว่าถ้าอัตราการละลายแล้วก็การเพิ่มปริมาณของน้ำแข็งในบริเวณเหล่านั้นเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงไปจากที่เป็นมาในช่วงประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยปริมาณน้ำแข็งที่สูญเสียจะมีการเท่ากับปริมาณที่เพิ่มขึ้นในอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า ซึ่งเหตุผลมันก็มีอยู่ว่าไม่มีหิมะตกลงมาชดเชยน้ำแข็งที่ละลายลงได้อย่างเพียงพอนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งปริมาณน้ำแข็งที่เพิ่มขึ้นในด้านตะวันออกของแอนตาร์กติกาก็มาจากหิมะที่ตกลงมามากยิ่งขึ้นนั่นเองสะสมทำให้เกิดเป็นน้ำแข็งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็มีการทดลองด้วยนะคะของที่นาซาค่ะ เขามีการทดลองเก็บข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาค่ะ บอกว่าหิมะในบริเวณนี้เนี่ยลดลงปีละ สิบเอ็ดพันล้านตันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีการได้ขุดเจาะลงไปใต้น้ำแข็ง เพื่อเอาแกนน้ำแข็งขึ้นมาเนี่ยเพื่อมาตรวจว่าวิเคราะห์ปริมาณของหิมะที่ตกลงมาในอดีตประมาณหมื่นหมื่นกว่าปีที่แล้วค่ะวิเคราะห์ออกมาแล้วก็ได้ความว่าน้ำแข็งในด้านของตะวันออกของแอนตาร์กติกาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเป็นเวลานานมากแล้วค่ะพี่แนน
อืม อืมก็น่าสนใจนะคะสำหรับข้อมูลที่ได้บ่งชี้ออกมาค่ะนอกจากนี้ค่ะนักวิทยาศาสตร์ของนาซาก็อธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า เมื่อตอนที่เป็นยุคน้ำแข็งสุดท้ายได้สิ้นสุดลง บรรยากาศห่อหุ้มโลกอุ่นมากขึ้น แล้วก็พาความชื้นผ่านคาบทวีปแอนตาร์กติกาได้มากขึ้นด้วยค่ะทำให้มีหิมะตกลงเพิ่มมากขึ้น และเมื่อเวลาล่วงเลยไปนะคะ หิมะต่างๆเหล่านี้ก็ผนึกตัวแน่นจนกลายเป็นน้ำแข็งที่มาเพิ่มความหนาให้กับน้ำแข็งในบริเวณดังกล่าวได้ในอัตรา หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรต่อปีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีความมากพอนะคะที่จะไปชดเชยกับน้ำแข็งที่ละลายลงในส่วนอื่นๆของแอนตาร์กติกาค่ะ
ค่ะ
โดยนักวิทยาศาสตร์ขององค์การอวกาศสหรัฐท่านนี้นะคะก็บอกว่าข่าวดีส่งท้ายตอนนี้จากข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมานั่นก็คืออย่างน้อยๆนะคะในขณะนี้ระดับน้ำแข็งที่ละลายในแอนตาร์กติกานั้นจะไม่ได้ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นแต่อย่างใดแต่จะทำให้ระดับน้ำทะเลนั้นลดลงปีละ ศูนย์จุดสองสาม มิลลิเมตร แสดงว่าพูดสั้นๆง่ายๆประมาณ
ค่ะ
ห้า บรรทัดสุดท้ายกำลังจะบอกให้กับประชาชนหรือว่าประชากรบนโลกมนุษย์นี้ที่สนใจกับข่าวคราวเรื่องของน้ำแข็งบริเวณขั้วโลกละลาย
อืม ค่ะ
แล้วจะกลายเป็นที่มาของน้ำท่วมโลกหรือไม่
อืม
ณเวลานี้จากข้อมูลต่างๆที่มีการเก็บข้อมูลทำการศึกษาท่านนักวิชาการบอกออกมาแล้วนะคะว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอย่างมีนัยยะสำคัญแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยหายห่วงได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่อย่างน้อยๆค่ะความน่ากลัวเหล่านี้ที่เป็นเรื่องเล่าขานต่อๆกันมาบางครั้งก็สามารถที่จะช่วยให้คุณผู้ชมเราทั้งสองคนรวมถึงประชากรโลกบนประชากรมนุษย์บนโลกใบนี้
บนโลกใบนี้ ค่ะ
สามารถที่จะใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง
อืม
รู้จักดูแลรักษาโลกใบนี้ให้มากยิ่งขึ้นวันนี้เขาอาจจะยังไม่ทวงสิทธิ์คืนจากเราแต่สัญญาณต่างๆเริ่มเป็นการบ่งชี้แล้วนะคะถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้โดยที่ไม่มีการดูแลรักษาเอาใจเขามาใส่ใจเราโลกใบนี้มีชีวิตนะคะถ้าหากว่าเรารักเขาเขาก็รักเราเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เราสามารถช่วยโลกใบนี้ได้ประหยัดพลังงานหรือว่าการทิ้งขยะการใช้ชีวิตแบบไม่ฟุ่มเฟือยจะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่มากขึ้นแล้วเราเองก็จะมีความสุขด้วยค่ะนี่คือสองเรื่องราวที่เป็นข้อมูลจากทางองค์การนาซาที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมนี้ไปเจาะลึกเรื่องของถั่วเขียวสายพันธุ์ใหม่ในช่วงของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Most โฟร์ ดี สักครู่ค่ะ